สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเสียงเรื่อง ปัญหาเปรียบเสมือนหลุมบนถนน มีคนมากมายที่บอกกับตัวเองตลอดเวลาว่า ชีวิตมีแต่ปัญหา แล้วทำไมมีคนอีกมากมายที่ชีวิตของพวกเขาไม่มีปัญหา เพราะพวกเขาไม่ดึงดูดปัญหาเข้ามาในชีวิต คนกลุ่มนี้มักมีเพื่อนดีๆ มีเจ้านายดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆ ลูกค้าดีๆ คนกลุ่มนี้เห็นปัญหาเป็นแค่ถนนที่ไม่เรียบ ขับหลีกนิดหน่อยก็พ้นแล้ว ถ้าหลบไม่พ้นก็กระเทือนนิดหน่อย แล้วก็ไปต่อ ชีวิตของเขาถึงเดินหน้าและก้าวหน้าตลอดเวลา แต่กลุ่มที่ชีวิตมีแต่ปัญหา เมื่อขับเจอหลุมบนถนน เขาจะมีคำถามขึ้นมาทันทีทันใดว่า ทำไมถึงมีหลุมบนถนน ทำไมเราต้องตกหลุมนี้ด้วย ทำไมรถคันอื่นไม่ตกหลุมนี้แบบเราบ้าง ใจจดใจจ่ออยู่กับปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็ได้แต่โกรธ โทษหลุมมันอยู่นั่นแหละ ชีวิตก็เลยไม่เดินหน้าไปไหนเสียที ปัญหามีเอาไว้แก้ ไม่ได้มีเอาไว้กลัว ปัญหาใหญ่หรือเล็ก ขึ้นอยู่กับการให้ความหมายและการให้น้ำหนักกับมัน คุณล่ะ อยากเป็นคนกลุ่มไหน คุณและคุณปฏิบัติตัวแบบคนกลุ่มไหน เลือกมองปัญหาให้เป็นเพียงจุดเล็กๆ ให้ก้าวผ่านดีกว่าจมอยู่กับทุกข์กับปัญหานั้นไปตลอดกาลนะคะ สวัสดีค่ะ